ชีวิตต้องท่องคำว่าไม่เป็นไรเยอะๆนะโยม ถึงจะเป็นก็ไม่เป็นไร ถึงจะไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ชีวิตจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ต้องไม่เป็นไรเยอะๆ ให้เป็นคาถาวิเศษประจำชีวิตไว้ เพราะบางคนเนี่ยอยากเป็นแต่ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร บางคนไม่ได้อยากเป็นแต่ก็จำเป็นต้องเป็นก็ต้องไม่เป็นไร ชีวิตต้องใช้คำว่าไม่เป็นไรอีกเยอะ ถ้าหากว่าเป็นไร มัวแต่ไปเป็นไรเป็นไรต้องเป็นไรสินะฉันไม่อยากเป็นแต่ฉันต้องเป็น มันก็ต้องเป็นไรสิ มันต้องมีเรื่องแล้วล่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นทุกข์ตลอดเวลานะหรือว่านะชีวิตจะเจออะไรที่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจ ก็จะเป็นไรเข้าไปกระโตกกระตากกับเรื่องนั้นมากเกินไป เข้าไปวุ่นวายเข้าไปเยอะ จุกจิกหยุมหยิมกับทุกเรื่องในชีวิต ชีวิตมันก็คงจะมีความเป็นไรไปต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้คำว่าไม่เป็นไร ขอให้เป็นคาถาวิเศษประจำชีวิตไว้ สักสามคำนี่แหละ ไม่เป็นไร ต่อให้เป็นไรก็ต้องไม่เป็นไร หรือจะไม่เป็นไรก็ต้องไม่เป็นไร จะเป็นหรือไม่เป็นก็ต้องไม่เป็นไร ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ขอให้ไม่เป็นไร กับหัวใจดวงเล็กๆดวงนี้ตลอดไปนะโยม ขอเจริญพร